ถวัลย์ดัชนีมีรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามนะครับใครเห็นเป็นต้องเกรงกลัวแต่ว่าลักษณะนิสัยของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นผมว่าไปฟังจากคนใกล้ตัวของเขาดีกว่าครับ
นิสัยจริงๆของถวัลย์เนี่ยนะ ถวัลย์มักจะทำอะไรที่เป็นสิ่งตรงกันข้ามกับการแสดงออก ถวัลย์เวลามันจะเลี้ยงข้าวผมเนี่ย มันจะสั่งอาหารเยอะ ผมถามไอ้หวันไปกินไอ้เหี้ยแรงมึงหมดไปเนี่ย บอกกูสั่งให้มึงกินมึงอดอยากอยากมันว่ามึงไปอยู่โคราชอดอยาก กินเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมึงก็ผอมไตห่าก็บอกแต่แล้วมันก็กินนะแต่มันกินอยู่ข้างหน้ามันไม่กี่คำ ถวัลย์เป็นคนกินน้อยแต่เวลาจะสั่งอาหารสั่งเต็มโต๊ะ คือมันทำอะไร ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันแสดงออกอยู่เสมอ
ก็นิสัยเนี่ยเขาหนึ่งเนี่ยเรียกเรียกภาษาภาษาไทยเรียกว่าอะไร generous generous เขาใจกว้าง แล้วก็ไม่ขี้เหนียว ถ้ามีอะไรก็ให้
ด้วยความใจดีของอาจารย์เนี่ยว่าน้ำเสียงที่เขาพูดเนี่ย แกมีเมตตาแกให้เกียรติเราอะให้เกียรติเรามากคือท่านเป็นผู้ใหญ่มากอะ ท่านไม่เคยแบบว่า เฮ้ยฉันเป็น คนยิ่งใหญ่ฉันเป็นใครมาจากไหนยังไงท่านมาแบบ สุภาพมากอะ
นอกจากความใจกว้างและความเป็นคนถ่อมตนแล้ว ถวัลย์ดัชนียังมีความน่ารักที่ใครอยู่ใกล้แล้วเป็นต้องหลงรักครับ
ปกติถ้าเรามองอาจารย์เราจะมองว่าเขา ดูเหมือนเขาจริงจังเขาดูดุ เขาทำงานเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเจอข้างนอกเจอตัวจริงๆอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ตลกน่ารักครับมีอารมณ์ขันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใจดีครับเขาจะขี้เล่นอย่างขอถ่ายรูปอะครับเขาจะไม่แบบยิ้มแล้วก็หรือว่าทำหน้านิ่งๆบางครั้งเขาก็ชูสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็น่ารักดี
อาจารย์ใจดีมากค่ะ น่ารักมากค่ะ อาจารย์บอกว่า ไม่ต้องเรียกอาจารย์ถวัลย์เรียกว่าอุ้ยหวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ น่ารัก ตอนแรกจะดูเหมือนเป็นคนโหดๆดูเป็นคนดุๆดูจากงานงานจะแบบหนักๆ แต่ว่าพอไปขอถ่ายรูปจริงๆก็นึกว่าอาจารย์จะไม่เล่นด้วย อาจารย์ก็ชูสองนิ้วให้ทำหน้าตลกๆมีเปียเขา
มีแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ น่ารักมาก
พี่หวันเนี่ยเป็นคนตลกโปกฮาพี่หวันเป็นคนโคตรน่ารักที่สุดเลยพี่หวันเนี่ยดูน่ากลัวถ้าจริงๆเป็นคนขี้อายโคตรขี้อาย ขี้อายหมดอายหมออายทุกอย่างอายทุกอย่าง อายที่เดินแก๊กท่าทำปึ้งปึ้งปึ้งเพราะไม่อยากสบตาใครเพราะอายแกเป็นคนขี้อายแกเป็นคนขำขำแกมีเรื่องตลกมากมายมหาศาลเราฟังเรื่องตลกแกขำอยู่นั่นแหละเวลาแกนั่งโต๊ะอาหารหรือนั่งประชุมกับใครก่อนประชุมแกก็จะพูดอยู่คนเดียวตลอดเวลาไม่มีใครพูดแข่งกับแกได้ในโลกนี้ไม่มีใครพูดแม้กระทั่งเฉลิมชัยก็สู้แกไม่ได้ ตั้งแต่พี่รู้จักพี่หวันมาพี่ไม่เคยเลยที่จะได้พูดเลยสักคำได้แต่ครับ <laughs> ครับโอ้ มีแม่งขำอย่างเดียวขำอย่างเดียวไม่เคยมีได้พูดเลย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นความน่ารักที่เขาได้มอบให้กับบุคคลที่ได้พบเจอกับเขา นอกจากความน่ารักเขายังมอบคำแนะนำต่างๆให้กับศิลปินผู้อื่น ทุกครั้งที่เหล่าศิลปินน้อยใหญ่นะครับเข้าไปขอคำปรึกษาทางด้านศิลปะเขาก็มักจะได้คำแนะนำที่แตกต่างกันไปครับ
อาจารย์ถวัลย์เนี่ยท่านมีวิธีการสอน ไม่เหมือนคนอื่นก็คือท่านชอบเล่า เล่าประสบการณ์ของท่านเป็นหลักเล่าเรื่องศิลปินต่างๆเล่าเรื่องสถานที่ที่ท่านไป คือเล่าให้ผมจินตนาการตามแล้วก็ท่านจะไม่วิจารณ์ชิ้นงานคือท่านให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างงานผมกับงานของศิลปินคนอื่นหรือว่าคนที่ทำงานลักษณะคล้ายๆกับผมก็คือเหมือนกับว่าท่านให้เราให้เราคิดมากกว่าที่จะบอกว่าจะชี้เออต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้พอคิดแล้วเนี่ยท่านก็จะดูว่าไอ้ที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ย แล้วเวลาเรากลับไปทำเนี่ยเรากลับมาทำแล้วมัน เหมือนกับที่ท่าน พูดให้ฟังหรือเปล่า
มีอยู่ครั้งนึงนะครับอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเนี่ยท่าน ให้ผมนัดแนะพี่ๆน้องๆศิลปินเชียงราย ไปทานข้าวที่บ้านดำนะครับเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องงานต่างๆนะครับ พอเจอหน้าปุ๊บ ผมก็เดินนำหน้านะครับอาจารย์ก็พูดว่า มูคิงเขานี่นะ ไปไหนไปกันเป็นหมู่เป็นหมู่ กระจอกเนี่ยอาจารย์กระแทกเสียงใส่กระจอกเนี่ยผมก็ตกใจเลยอ่ะลุงจะมาอีกมุมไหนแล้วเนี่ย <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณลุงก็ให้เกียรติไปที่บ้านผมนะครับวันเปิดป้ายบ้านศิลปินเชียงรายนะครับ คุณลุงไปที่บ้านแล้วคุณลุงให้เกียรติที่เขียนภาพเป็นที่ระลึกให้กับผมนะครับก่อนเขียนภาพเนี่ยคุณลุงก็มองหน้าผมนะครับแล้วก็ถามผมว่า ลุงจะเขียนรูปอย่างให้คิงดีบ่ะผมก็เลยเล่าเรื่องที่คุณลุงเล่าให้ฟังว่าเรื่องกระจอกนะครับหลังจากนั้นคุณลุงก็เขียนรูปพญาอินทรีให้ผมนะครับซึ่งเป็นความประทับใจมากๆเลยครับแล้วคุณลุงได้สอนต่อนะครับว่า คิงต้องหัด ที่เป็น พญาอินทรีพ่อง พญาอินทรีมันมีความโดดเดี่ยว มันมีความสง่างาม
นอกจากงานศิลปะที่เขาได้ส่งมอบให้กับผู้อื่นแล้วนะครับเสียงหัวเราะยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาได้ส่งมอบให้กับคนรอบตัวของเขาตลอดเวลา
คือธรรมดาเนี่ยผมบอกเด็กๆว่าเนี่ยไอ้ที่ว่านินจาเขียนเขียนรูปหรือชักดาบอะมันเร็วเนี่ยนินจานะฮะแต่ผมเร็วกว่านินจาอีกทีนี้ แล้วคนมาเด็กๆก็ถามทำไมลุงถึงเร็วกว่านินจา มันทำได้ไงเร็วกว่านินจาคือ ที่ที่ลุงเร็วกว่านินจาเพราะว่านินจาเนี่ยยังช้าแต่ผมเนี่ยนินจา
ทุกๆครั้งที่ได้คุยกับท่านอาจารย์ถวัลย์นั้น ถ้าคุยกันกลางงานเช่นงานเปิดตัวศิลปะงานเสวนาบนเวที นะพูดได้เลยว่าที่คุยกันจะมีแต่เสียงหัวเราะ
พี่หวันเป็นคนสนุก สนุกมากๆเลยแกป่วยก็ยังสนุกอะ ไปเยี่ยมแกก็เล่าบางเรื่องเนี่ยที่เห็นในรูปจะรู้ผมหัวเราะจนแบบโลกทลายเข้าใจไหมต้องเห็นรูปผมแกมีมุกตลกที่ขำขำมากๆเลยแล้วผมไปแล้วมีความสุขอะ
เราเป็นคนขี้อำกันทั้งพ่อทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะอำอำผมตั้งแต่เด็กแล้วว่าเออเนี่ยบางทีก็เอารูปใครไม่รู้มาให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ย เออเนี่ยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความลับจะบอกอะไรเงี้ย แกไม่ใช่ลูกฉันหรอกแต่แกเป็นลูกอีตาอีตาแปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็บอกก็ดีแล้วล่ะดีใจที่จะได้หัวไม่ล้านเหมือนพ่ออะไรเงี้ยเราก็จะอำกันไปอำกันมาอย่างเงี้ย
และเรื่องเด็กกินช็อกโกแลตอีกนั่นน่ะที่ผมหัวเราะหนักเลยเรื่องเด็กกินช็อกโกแลตน่ะ ก็มีเด็กใช่ไหม กินช็อกโกแลต ผู้ใหญ่ก็เดินผ่านมาก็เป็นห่วงเห็นมันกินตัวอ้วนจ้ำม่ำนะไอ้หนูอย่ากินมากนะเดี๋ยวฟันผุ ก็เป็นห่วงไอ้เด็กก็ไม่สนใจก็กินไปเรื่อยไม่สน เฮ้ย เด็กๆเนี่ยอ้วนไม่ได้กินช็อกโกแลตมันอ้วนรู้ไหมเด็กมันก็กิน เฮ้ย หยุดกินได้แล้วอะไรนะก็บอกไอ้เด็กมันก็หันมามองหน้าบอกว่า ตามันอะอายุร้อยสิบ ยังแข็งแรงอยู่เลย ไอ้นี่ก็บอกเลยนะ น้านี่บอกเห็นไหมนะเขาไม่กินช็อกโกแลตอะเขาถึงให้แข็งแรงอายุถึงให้ยืนไอ้เด็กบอกไม่หรอก ตาผมเขาไม่เสือกกับเรื่องคนอื่น <laughs> ไอ้สรุปว่าตาผมเขาไม่เสือกกับเรื่องเรื่องชาวบ้านกันนะเลยอายุยืนมาถึง
ถวัลย์เนี่ยเวลาเดินที่ทิเบตเนี่ยทุกคนกัน หยุดเดิน โดยไม่ค่อยเจอ อาจารย์มาก่อนแต่ว่าหยุดเดิน แล้วก็ให้เขาผ่านก่อน แล้วก็มองแล้วก็ให้เขาไปแล้วบางคนเนี่ย วิ่ง ถามแค่ คุณเป็น พระหรือเปล่า เพราะว่าแกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่งเหมือนเหมือนพระแต่คุณเป็นพระหรือเปล่าแต่ภาษาอังกฤษบอกว่า Are you a monk แล้วก็เขาก็ ตอบว่า I am a monkey เขาก็ตอบอย่างนี้เขา ตอบอะไรแปลกๆคนก็ตกใจก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าเขาเขาเป็นอย่างนี้
แต่มีครั้งหนึ่งที่พระอาจารย์ได้นำคณะ ผู้หลักผู้ใหญ่และก็แขกซุปเปอร์ วี ไอ พี จากกรุงเทพมหานครไปเยือนบ้านดำ วันนั้นท่านอาจารย์ก็เปิดบ้านตั้งแต่สี่โมงเย็น จนถึงสองทุ่มเหมือนกัน มีอะไรท่านก็เล่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว แล้วจู่ๆขณะที่ท่านกำลังอธิบายว่างานศิลปะที่ท่านรังสรรค์ขึ้นมานั้นวิจิตรการตาลุ่มลึกอย่างไรก็มีใครคนหนึ่งโพล่งขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์เจ้าคะ งานของอาจารย์น่ะทำไมมันลึกลับดำมืดและใช้แต่สีดำดูโหดหินทมิฬชาติยังไงก็ไม่รู้โยมนึกกลัวไปหมดเลยท่านอาจารย์อธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร อาจารย์กำลังบรรยายอย่างติดลมเลยทีเดียวนะพอเจอแทรกอย่างนี้ปั๊บแกหันขวับมาแกก็พูดขึ้นมาว่าคุณ งานของผมคือการจูงควายไปหาหนองน้ำ เมื่อผมจูงควายไปหาหนองน้ำแล้ว ควายจะกินน้ำหรือไม่กินน้ำมันเรื่องของควายมันใช่เรื่องของผม โยมคนนั้นเงียบกริบ <laughs> แล้วจากนั้นก็หากันคืน อาจารย์คิดว่านี่เป็นอารมณ์ขันที่ เป็นลักษณะพิเศษของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี
อาจารย์ผมบอกว่าพวกผมทั้งหลายที่เรียนหนังสือเนี่ยเปรียบเสมือนกับควาย จูงมาได้จูงมาถึงที่หนองน้ำส่วนจะกินหรือไม่กินนั่นแหละขึ้นอยู่กับควายจูงมาแล้วจูงมาได้จูงมาถึงกินไม่กินเป็นเรื่องของควาย
นี่เป็นตัวตนของศิลปินที่ชื่อว่าถวัลย์ ดัชนี ที่เป็นคนใจกว้าง สุภาพ มีความน่ารักและอารมณ์ขันอยู่ในตัว สิ่งเหล่านี้ครับ คือเรื่องราวที่เป็นตำนานอีกหน้าหนึ่งของเขา ผู้คนรอบกายที่เคยได้สัมผัสกับถวัลย์ ดัชนี ได้รับสิ่งต่างๆมากมายเช่นเดียวกับพวกเราในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญา ความรู้ แรงบันดาลใจ หรือเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม สิ่งเหล่านั้นนะครับก็ทำให้พวกเขาได้คำนิยามที่สะท้อนถึงตัวตนของบุคคลที่เขาเคารพรัก แล้วตำนานของเราก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะฝากคำนิยามที่จะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของบุคคลคนนี้ที่มีชื่อว่าถวัลย์ ดัชนี สวัสดีครับ
คุณพ่อเนี่ยทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวงการศิลปะเป็นผู้ให้ที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นผู้ที่มอบความรัก มอบลมหายใจของพ่อทั้งหมดเนี่ย ในงานศิลปะ
อาจารย์ถวัลย์นั้นเป็นเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
ถ้าจะให้เปรียบอาจารย์ถวัลย์ก็เหมือนพญาอินทรีแห่งโลกศิลปะ คือทั้งเบนสูง ทั้งมองเห็นได้ไกล ทั้งรักในศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วก็ ทั้ง มีความโดดเด่นมีลักษณะของความเป็นเจ้า ความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเอง
เขาเป็นมหาบุรุษอะครับ ในเขาก็เป็นศิลปินที่อยู่เหนือศิลปินทั้งหมดนะก็คือหนึ่งเป็นที่รักของทุกคนนะสองผลงานโดดเด่นนะ สามมีวัฒนศิลป์แล้วก็เป็นผู้นำแล้วสิ่งที่สำคัญคือท่านก็นอบน้อมมากนะแล้วก็คิดดีนะแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
โลกแห่งศิลปะนั้นไม่ต้องนิยามอะไรถวัลย์ยิ่งใหญ่กว่านิยามทุกคำ